ฝาเพื่อเพ่นพ่านร่วง
ไม่ชินเลยแต่ว่า
เรากินยากมันเอออันนี้
กินแล้วมันติดอะ
ใช่มันแกะยากออกแกะ
เรากินตรงไหน เรากินตรงไหนก็ได้นะแต่นี่เราต้องกินตรงที่มันไม่งั้นเราจะไปคาบฝาอยู่อะไร
มันไม่ให้แกะ ชิมอ่ะ
เอาแล้วของแพนคือเป็นยังไง
อืม
ก็ทำแบบเอกสารส่งโรงงาน
หาไม่เจอไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหน
ใช่ค่ะที่เป็นบริษัทที่ติดต่อ ต่อโรงงาน ได้ปลามาแจ้งโรงงานว่าปลาไปที่โรงงานกี่ตู้กี่ตู้
อืม
ประมาณนี้แพรก็ ต้องทำ MCTD ค่ะ MCTD เป็น ไอ เอกสารอิเล็กทรอนิกส์
อืม
แจ้งไปว่าเราส่งปลาไปเท่าไหร่
อืม อืม
ก็ทำตั๋วเรือ
อืม
ทำบัญชี
เขามีเสื้อรุ่นนั้นด้วยเหรอ
หืม
เสื้อ อ๋อล่าสุด
มีสิฉันก็ได้จากนี้
สีชมพู
ทำไมฉันไม่เคยเห็นเธอใส่อ่ะ
ฉันไปใส่ที่อื่น
อ้าว
ไอ้ก็ใส่แล้วไง ไอ้ใส่
ไม่ของไออีกรุ่นหนึ่ง
ฉันถามถึงพี่โจ
ฉันไปใส่ที่อื่น
ของไอ้อันนี้เป็นแบบนี้ของไอ้สีชมพูเหมือนกัน
แล้วเขาก็บอกว่าอ้าวซินบรามีเสื้อแบบนี้ด้วยเหรอ ฉันไปใส่กรุงเทพค่ะ
นี่ อันนี้คือลายอันนี้คือลายแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าเป็นสีชมพูใช่ไหมมันจะมีแล้วแต่บางของอูได้เนี่ยมันเป็นพื้นน้ำเงินแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นขาวอะมันแล้วแต่ลายมันจะเป็นหลายสีเลยแต่ละลาย
ใช่ใช่